โรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนที่อยู่ในหุบเขา ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปา การเดินทางเข้าไปเนี่ยค่อนข้างที่จะยากลำบาก เวลาที่ฝนตกเยอะๆ คนที่อยู่ด้านนอกเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ของโรงเรียนได้เลย จังหวะหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าผมสงสารเด็กพวกนี้ คือมันเป็นความคิดที่ผมมองว่าเด็กๆพวกนี้อยู่ได้ยังไง ในโรงเรียนแบบนี้ที่ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปา ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีอะไรเลย มีแค่โรงเรียนกับผืนป่าประมาณช่วงปลายปีที่แล้วผมได้รับคำเชิญจากผู้ใหญ่ที่สนิทกันท่านหนึ่งครับน้าหมูโมเดิร์นไนน์น้าหมูเป็นผู้ใหญ่ที่ชื่นชอบการขับรถออฟโรดน้าหมูก็เชิญชวนผมเดินทางไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนำอุปกรณ์การเรียนเนี่ยไปมอบให้กับเด็กๆ
โรงเรียนวัดวาทูเนี่ยเป็นโรงเรียนที่อยู่ตะเข็บชายแดนเลยนะครับติดกับฝั่งพม่าเลย
ครับ
ถ้าโดยปกติถ้าเป็นหน้าน้ำเนี่ยชาวบ้านไม่สามารถจะออกมาข้างนอกได้
ครับโอ้โห
แต่ช่วงที่เราไปเนี่ยน้ำมันลดก็จะเข้าได้
เราไปกันประมาณสัก ยี่สิบ คัน จำนวนคนประมาณสัก ห้าสิบ คน ซึ่งโรงเรียนบ้านวาทูเป็นโรงเรียนที่อยู่ในหุบเขา ดังนั้นเนี่ยนะครับเราจะต้องให้ท่านรองสมเพชรพันกับ ซึ่งท่านเนี่ยเชี่ยวชาญพื้นที่แถวนั้นเป็นอย่างดี พาคณะของเราเข้าไปที่โรงเรียนบ้านวาทู เนื่องจากว่าไม่มีใครเข้ามาเลยตลอด สอง ปีที่ผ่านมาที่มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้สภาพเส้นทางมันเปลี่ยนไป มันมีหลาย ๆ ครั้งที่เราจะต้องหยุดแล้วก็ต้องวอคุยกันว่าไปทางไหน
น้าหมูครับน้าหมูไปทางซ้ายหรือทางขวาครับเนี่ย
ขวาครับทางขวามันจะลงชันนิดหนึ่งอ่ะ
ที่เป็นธารน้ำถูกไหมฮะร่องน้ำ
ต้องครับถูกต้องครับ
เราต้องใช้เวลาในการเดินทางนานถึง หก ชั่วโมง กับเส้นทางแค่ เจ็ดสิบ กิโล พอไปถึงโรงเรียนเนี่ยนะครับ ได้เห็นโรงเรียนที่อยู่ในหุบเขา ซึ่งไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปา ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีอะไรเลย เด็กๆพวกนี้อยู่ได้ยังไง เช้ามาวันรุ่งขึ้นครับ เรานำอุปกรณ์การเรียนการสอนมามอบให้กับเด็กๆ และหลายคนนะครับ เขาก็ไปทำกิจกรรมสันทนาการ สร้างเสียงหัวเราะให้กับเด็กๆ บางคนที่มีฝีมือในการปรุงอาหารก็ไปเตรียมอาหารให้กับเด็กๆ
ตรงนี้ก่อนที่จะมีโรงเรียนก็เป็นชุมชน แล้วเด็กในชุมชนเนี่ยก็จะไปเรียนจากตรงนี้ไปประมาณ สิบสี่ กิโล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าให้กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนศึกษาสำรวจพื้นที่ที่เป็นจุดบอดทางการศึกษา เพื่อที่จะก่อตั้งโรงเรียนแล้วก็เป็นการให้โอกาสสำหรับเด็กในแนวชายแดนนี่นะครับ
โรงเรียนบ้านวาทูเนี่ยนะครับโอกาสในการที่จะเข้าถึงสื่อการเรียนการสอนที่เป็นสื่อสมัยใหม่เนี่ยอาจจะยากทางครูฟู่เนี่ยก็เลยมีการทดแทนการเรียนการสอนตรงจุดนี้ให้กับเด็กๆคือเป็นการสอนทักษะในการใช้ชีวิตให้กับพวกเขา ผมมองว่าทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงมันสามารถทำได้จริงๆทุกวันนี้เราถูกครอบไปด้วยความเจริญเทคโนโลยีความเร่งรีบ พอผมได้ดูเด็กๆที่เขาใช้ชีวิตตรงนี้อย่างมีความสุขมันทำให้ผมรู้สึกถึงคุณค่าของชีวิตที่แท้จริงได้รู้สึกถึงคำว่าชีวิตจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้แหละ ซึ่งวันนั้นเนี่ยตรงกับวันที่ห้าธันวาคมทางเครือข่ายออฟโรดทางหลวงเนี่ยนะครับก็ขนอุปกรณ์ปั่นไฟขนจอภาพยนตร์เข้าไปเราฉายพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้าให้กับเด็กๆได้ดูเราร่วมกันจุดเทียนเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า แล้วเราก็ร่วมกันร้องเพลงให้พระองค์ท่านได้รับรู้ว่ายังมีกลุ่มคนเล็กๆที่พร้อมที่จะทำตามคำสอนของท่านอยู่ตลอดเวลา และทุกวันนี้นะครับผมยังนึกถึงภาพชีวิตอันแสนบริสุทธิ์ที่ไร้การปรุงแต่งของเด็กนักเรียนที่โรงเรียนบ้านวาทูที่เปรียบเสมือนกับต้นกล้าในป่าลึกชีวิตในอุดมคติที่ผมได้เห็นด้วยตาตัวเองทำให้คนที่หลงทางอยู่ในโลกอันศิวิไลได้มองเห็นคุณค่าของการใช้ชีวิตที่แท้จริง
เรละลาที่นอบเลโบนอเชคอที่เซโตโพโมโชโคปานาริเจถวยอาคอฮาเลเวเลเมแกโมเจอาซาเซ